อ่ะเราลองมาดู ตัวอย่างประโยคซับซ้อน กรณีแรกก็คือ สังเกตจากคำกริยาก่อน นะกริยา เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกำลังซ่อม นี่นี่คือกริยา กำลังซ่อม นี่ซ่อม ซ่อมเป็นกริยา มีไหมมีกริยาเดียวก็จบแค่นั้นเอง ถ้ามีกริยาเดียวก็เป็นประโยค ความเดียว ซับซ้อน ในกรณีที่ข้อสอบถามเรื่องประโยคซับซ้อนถ้ามีกริยาเดียวก็ความเดียวซับซ้อนบอกเป็นความเดียวเฉยๆได้ไหมก็ได้ แต่ทีนี้มันทำไมถึงเรียกว่าซับซ้อนก็อย่างที่บอกเพราะมันมีส่วนขยายเยอะๆเห็นไหมนี่ส่วนขยายมันมาก ข้อสองความคิดเห็นของประชาชนควรมีอิสระเสรีแค่นี้นะอันนี้คือประโยคอันนี้ประโยคที่หนึ่ง นี่ประโยคที่สอง ความคิดเห็นของประชาชนควรมี มีกริยาเดียวอันนี้ก็ความคิดเห็นของประชาชนเป็นประธานมีกริยาเดียวก็เป็นความเดียวซับซ้อนแค่นั้นเอง ข้อสาม เทพองค์ใดจะยื้อยุดฉุดกระชาก ภาพแห่งอดีตกาลเหล่านี้ ยื้อยุดฉุดกระชากก็เป็นกริยาเดียวแต่เขาเรียกเป็นกลุ่มคำกริยา ก็ถือว่าเป็นกริยาเดียวก็เป็นความเดียวซับซ้อน แล้วก็ข้อสี่ น้องหยิบ หนังสือออกจากกระเป๋าหยิบออกจากกระเป๋าอย่างเร่งรีบร้อนรนกระวนกระวายสุดท้ายก็คือกริยาเดียวก็คือคำว่าหยิบ นั่นหมายความว่าหยิบเป็นกริยาตัวเดียวของประโยคนี้ก็เป็นความเดียวซับซ้อนสรุปความเดียวซับซ้อนไม่มีอะไรมาก หากริยาเจอหนึ่งตัว แค่นั้นเองแล้วก็จบประโยค ถือว่าเป็นความเดี่ยวซับซ้อน โอเค ทีนี้ ดูความรวมบ้าง ความรวม ซับซ้อนก็ไม่ยาก ก็แค่ หาคำเชื่อมตรงกลางให้ได้แต่คำเชื่อมตรงกลางต้องเป็นอะไร คำเชื่อมกลางต้องเป็นเชื่อมของความรวมอย่างข้อนี้คนในสังคมปัจจุบันนี้ไม่สนใจปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ ทำตัวไปในแนวทางสุขสบายที่สุดเห็นที่แต่ดูดีๆที่ตัวนี้ถ้าหลังที่ไม่ใช่คำกริยา ไม่ใช่ซ้อนนะจ๊ะอันนี้ที่สุดนะจ๊ะ คนในสังคมปัจจุบันนี้อันนี้ตกไปหน่อยนะ เดี๋ยวก่อน มันโดนบังไม่สนใจนี่กริยาไม่สนใจมีกริยาหนึ่ง แต่ทำตัว ไปในแนวทางสุขสบาย สรุปข้อนี้เกิดจากอะไรกับอะไรดูคำเชื่อมกลางคือแต่แต่นี่รวมซับซ้อนแน่นอนหน้ารวมมีกริยาเดียวก็เป็นประโยคความเดียว หลังรวมเป็นกริยาเดียวก็เป็นประโยคความเดียวเราก็ถือว่าข้อนี้เป็น ประโยคความรวมซับซ้อน ที่เกิดจากประโยคความเดียวและประโยคความเดียว มารวมกัน ข้อสอง เขาทะเลาะกับน้อง เพื่อนบ้านจึงตะโกนห้ามแต่เขาก็ไม่ยอมเลิกเลยโดนขว้างบ้าน คำเชื่อมตรงกลางอันนี้อาจจะหายากนิดหนึ่ง อยู่ตรงไหน แต่ ก็ อันนี้เชื่อมกลาง แต่ก็ก็ไม่มีอะไรแต่ก็ก็คือความรวม หน้าแต่ก็เป็นไงหน้าแต่ก็มีคำว่าจึง หลังแต่ก็คือเลยเลยก็คือจึงนั่นแหละ อ่ะก็วิเคราะห์ตรงกลางเป็นหลัก ก็เป็นความรวมซับซ้อน ข้างหน้ารวมก็เป็นรวมเพราะมีจึงข้างหลังรวมก็เป็นเลยก็มีจึงเอ้ยข้างหลังข้างหลังก็เป็นรวมเพราะมีเลย เลยก็หมายถึงจึง ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นความรวมซับซ้อนชนิดความรวมเอามารวมกับความรวม โอเค ต่อมา ประโยคที่สาม เพื่อนที่อยู่ก่อนมีความขยันเพื่อนที่มาใหม่จึงนี่เชื่อมกลางคือจึง เชื่อมกลางคือจึงจึงก็เป็นความรวมใช่ไหมครับ ต่อมาหน้าจึงมีอะไรเพื่อนที่อยู่ก่อน ที่อยู่ก่อนมีความขยันเพื่อนที่มาใหม่ อันนี้เป็นประโยคที่สอง ประโยคแรกมีผู้ที่ซึ่งอันถูกว่าจน เมื่อ ก็เป็นความซ้อนข้างหลังก็ที่ก็เป็นความซ้อนเชื่อมกลางคือจึงเป็นความรวม ในกรณีนี้เราต้องถือว่าเป็นประโยคความรวมซับซ้อน โดยที่ประโยคแรกคือประโยคข้างหน้าเนี่ยเป็นความซ้อนแล้วก็ประโยคข้างหลังเป็นความซ้อนเราเรียกว่าประโยคความ รวมซับซ้อนที่เกิดจากประโยคความซ้อนและประโยคความซ้อนมารวมกัน ต่อมา อันที่สาม อันนี้จะเน้นประโยคซ้อนซับซ้อน ซ้อนซับซ้อนมีอะไรบ้างอ่ะดู คือเอาอย่างนี้ ซ้อนซับซ้อนมันมีสามอย่างนะแต่ค่อยๆดูกรณีที่หนึ่งก็คือ อันนี้ประโยคที่หนึ่ง ประโยคความซ้อนซับซ้อนชนิดที่หนึ่งก็คือประโยคความซ้อนนั่นแหละ จะมีจะมี keyword ความซ้อนอยู่แค่คำเดียวอืมเอาแค่นี้ก่อนนะ ประโยคความซ้อนซับซ้อนจะมี keyword ของความซ้อนอยู่คำเดียว ซึ่งถามว่าถ้ามันไม่มี keyword ได้ไหมได้มันก็จะสังเกตยากนิดนึงถ้าใครที่ไม่รู้จักประโยคความซ้อนเนี่ย อาจจะสังเกตลักษณะประโยคความซ้อนยากในส่วนของนามานุประโยค แต่ถ้าเป็นคุณากับวิเศษณาเนี่ยมันก็จะมี key ที่เคยสอนไปแล้ว สรุปไอ้ประโยคนี้มันมีซึ่งมีคำเดียว แล้วมีกริยาสองตัวก็คือหารือ กับมีอำนาจเต็ม อันเนี้ยเป็นความซ้อนแน่นอน ในกรณีที่เขาข้อสอบถามหาซ้อนซับซ้อนก็อันนี้แหละคือซ้อนซับซ้อนชนิดที่หนึ่ง นะซ้อนซับซ้อนชนิดที่หนึ่ง ซ้อนซับซ้อนชนิดที่สองก็คือประโยคหลักหรือประโยคย่อย เป็นประโยคความรวม นะซ้อนซับซ้อนชนิดที่สองประโยคหลักหรือประโยคย่อยเป็นประโยคความรวม ข้อนี้ก็คือ ข่าวอันเนี้ย ข่าวไอเนี้ย มันแพร่หลาย แพร่หลายเนี่ยเป็นประโยคหลัก แล้วก็ข่าว คือ อันนี้จะดูยาก อันนี้คือข่าวเนี่ยมันแพร่หลายแล้วข่าวอะไรล่ะ ข่าวโจรปล้นธนาคารและยิงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตาย มีกริยากี่ตัวนี่ปล้น แล้วก็ยิง เห็นไหมแล้วก็มีและตรงกลาง เนี่ยไอ้และตัวเนี้ยคือความรวม แต่ประโยคหลักคือข่าวแพร่หลาย เมื่อมีประโยคใดประโยคหนึ่งทำหน้าที่ขยายประโยคใดและประโยคหนึ่งมันคือความซ้อนดังนั้นโครงสร้างใหญ่สุดในกรณีนี้ถึงแม้ว่าไม่มีคำเชื่อมซ้อน ไอ้อย่างที่บอกอะมันจะยากไอ้ตรงที่ถ้าใครมองมองไม่ออกว่าประโยคไหนเป็นประโยคหลักเนี่ยจะลำบาก ข่าวแพร่หลายแล้วข่าวอะไรล่ะส่วนขยายของข่าวก็คือโจรปล้นธนาคารและยิงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตาย กรณีนี้ถือว่าเป็นประโยคความซ้อนซับซ้อนชนิด ประโยคย่อย เป็นประโยคความรวม อันที่สาม ฉันต่อว่าเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันมาจนนี่คีย์เชื่อมกลางคือจน จนนี่เป็นความซ้อนนะ จนเป็นความซ้อนอ่ะดูหน้าจนสิฉันต่อว่าเพื่อนที่ ที่ เห็นไหมผู้ที่ซึ่งอันเป็นความซ้อน เขารู้สึกว่า ว่าก็เป็นความซ้อนเนี่ยกรณีเนี้ยไม่ต้องคิดเยอะ เอาง่ายๆก็คือ มีคีย์ความซ้อนหนึ่งตัวเชื่อมกลาง เชื่อมกลางเป็นซ้อนซับซ้อนเชื่อมเชื่อมกลางเป็นซ้อนให้ถือเป็นซ้อนซับซ้อนทันที แล้วก็หน้า ไอ้กรณีนี้มันจะใช้คำว่าหน้าไม่ได้ต้องบอกว่าประโยคหลักก็เป็นความซ้อนประโยคย่อยก็เป็นความซ้อนกรณีนี้ก็ถือเป็นซ้อนซับซ้อนชนิด เอาซ้อนมาซ้อนกับซ้อน แล้วก็ อ่ะอันนี้ประโยคทดสอบสุดท้ายอ่ะ เขาอยากจะพูดอะไรก็สามารถพูดได้เพราะเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบไอ้กรณีเนี่ยเป็นประโยคมหัศจรรย์ ไม่เข้ากับอะไรทั้งสิ้นเราจะเรียกว่าประโยคระคน เช่นอะไร หาคำเชื่อมกลางก่อนอ่ะอยากจะพูดอะไรก็สามารถพูดได้สมมติเอาพูดเอาก็ก่อนจริงป่ะไม่จริง เพราะ นี่เพราะ มีสิทธิ์ที่อ่ามาแล้ว ไม่เหมือนกันเห็นไหม เชื่อมกลางคือเพราะ เพราะนี่ถือว่า ทฤษฎีเอาเอาที่มัน แพร่หลายก่อนนะประโยคความเดียวความรวมความซ้อนตอนนี้เพราะ ถือเป็นความรวม เพราะเป็นความรวมแสดงว่าข้อนี้ฟันธงเป็นรวมซับซ้อน แต่เป็นรวมซับซ้อนชนิดไหน หน้ารวมเป็นอะไรล่ะ หน้ารวมก็มีก้อหน้ารวมมีก้อเนี่ยเป็นความ รวม แต่หลังรวมมีอะไร หลังรวมมีที่ หลังรวมมีที่ก็เป็นบอกอันนี้ก็ก้อนี่ไงอันนี้คือก็ได้ดูดีๆคำเชื่อมมันคนละอัน คือก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่ว่า ก็ตัวเนี้ยมันเป็นส่วนขยายนะก็ได้ แสดงว่าที่เนี่ย เป็นซ้อนหน้าเพราะเป็นรวมข้อนี้เป็นรวมซับซ้อนชนิดประโยคความรวมรวมกับประโยคความซ้อน ซึ่งมันไม่ตรงกับอะไรที่เคยพูดมาเห็นไหมครับ นั่นแสดงว่าข้อนี้เขาเรียกประโยคระคนแต่ก็ถือว่าเป็นความรวมซับซ้อนเนาะ อ่ะก็ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องประโยคหรือไม่มีพื้นฐานเรื่องประโยคพวกนี้พูดเท่าไหร่ก็งงนะครับก็กลับไปทวนเรื่องประโยคดีๆแล้วกัน โอเค